เชียงใหม่เองค่ะชาวตำบลแม่งอนที่อำเภอฝางได้ร่วมกันทำแนวกันไฟรวมระยะทางแล้วประมาณหนึ่งกิโลเมตรค่ะเพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหาไฟป่าหมอกควันค่ะ ที่บริเวณป่าชุมชนบ้านสันมะกอกหวานตำบลแม่งอนอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่ว่าที่ร้อยตรีนพรัตน์สุภกิจโกศลในอำเภอฝางค่ะได้เปิดโครงการป้องกันและแก้ไขปัญหาหมอกควันไฟป่าประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อที่จะรณรงค์ให้ประชาชนเกิดความตระหนักถึงปัญหาหมอกควันที่มีผลกระทบต่อสุขภาพอนามัยในการดำรงชีวิตประจำวันเศรษฐกิจธุรกิจและการท่องเที่ยวส่งเสริมการมีส่วนร่วมของประชาชนในการป้องกันและแก้ไขปัญหาไฟป่าหมอกควันจากการเผาค่ะ
ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ถึงเมษายนของทุกปีนะคะคุณผู้ชมในพื้นที่ป่าของตำบลแม่งอนค่ะมักจะมีการลักลอบเผาป่าในพื้นที่รวมไปถึงในเขตอำเภอใกล้เคียงรวมทั้งการเผาป่าของประเทศเพื่อนบ้านสาเหตุหลักที่ทำให้เกิดหมอกควันมาจากการเผาเศษหญ้าวัชพืชเพื่อเตรียมดินในการเพาะปลูกการเผาเพื่อหาของป่าและล่าสัตว์ค่ะทำให้มีหมอกควันจากการเผาปกคลุมในพื้นที่ส่งผลให้มีฝุ่นละอองเกินค่ามาตรฐานและส่งผลกระทบต่อสุขภาพอนามัยของประชาชนนะคะทำให้ทัศนวิสัยในการขับขี่นั้นลดลงรวมทั้งมีผลกระทบต่อเศรษฐกิจธุรกิจและการท่องเที่ยวค่ะองค์การบริหารส่วนตำบลแม่งอนจึงได้มีการจัดกิจกรรมทำแนวกันไฟนี้ขึ้นนะคะโดยมีระยะทางประมาณหนึ่งกิโลเมตรมีการบูรณาการหน่วยงานทุกภาคส่วนค่ะทั้งส่วนราชการและประชาชนกว่า สองร้อย คนมาร่วมกันทำแนวกันไฟในครั้งนี้ค่ะ
ค่ะ